สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม โอ้หนึ่งพันหกร้อยคนเลยเหรอ Hi Jay อืม ซี อี โอ ซี อี โอ of ซี โอ ทู ใช่ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย แบบว่าแปลกๆ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก เป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ โอ้ยสองพันหนึ่งเลยเหรอ โอ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมา เอ่อ เปิดคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่า โอ้สองพันสองคน สวัสดีฮะ โอ้ไม่ได้ไลฟ์นานมาก แบบ สองปีได้ละ เนาะคริคริคิดถึงเฟิร์สสวัสดีครับสองพันสามร้อยห้าคน ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์นานมาก วันนี้ใครแกล้งเธอจะสาบแน่ๆวันนี้คนดูถึงหมื่นแน่ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นานจริงๆนะแบบ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก มาแป๊บเดียวครับ ผมจะมาเอ่อ จะมาทำภารกิจ สองพันสี่ร้อย คน สวัสดีครับ รอเธอหน้า ไอ จี ทุกวันเลย รู้เปล่า คิดถึง คิดถึงมาก ขอบคุณครับ เอ่อ รอติดตามนะครับ เร็วนี้ต้องมีอะไรแน่นอน ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่นะครับ เราจะมาร้องเพลงกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นแค่ที่ปรึกษาครับ แป๊บนึง เข้าอย่างนี้เลยเหรอ มาครับ เพราะว่าเราเป็นแค่รับบทเป็นคนแพ้ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ลืมเนื้อ
เป็น ได้แค่ที่ปรึกษา ขอแค่เธอทักมา ฉันก็พร้อมจะฟัง เป็น แค่คนคอยแอบหวัง ที่มีความสำคัญ เมื่อเธอไม่มีใคร แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ทุ่มเทไปก็เป็นได้แค่นี้ รับบทเป็นคนแพ้ เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่ง ที่จะคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น แต่ฉันขออยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีตัวตน จะสักเท่าไรฉันก็พร้อมจะทน รับบทเป็นคนที่เธอไม่รัก เป็น แค่ที่พักชั่วคราว ที่เธอคงไว้ใจ แล้วหายดีกลับแล้วหายดีก็ไป แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ทุ่มเทไปก็เป็นได้แค่นี้ รับบทเป็นคนแพ้ เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง ที่จะคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น แต่ฉันขออยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีตัวตน จะสักเท่าไรฉันก็พร้อมจะทน รับบทเป็นคนที่เธอไม่รัก
เย่ สวัสดีฮะ สองพันห้าโอ้สองพันห้าเลยเหรอ โอ้ my god เยอะจัง ดีมาบีมาหรือเปล่าครับ หูเคลือบทองแล้วค่ะสวัสดีมุก มีกำลังใจสอบเหรอ พระมาครับสวัสดีครับดาด้า สวัสดีมันอกหักทิปเพลงโกโกวาได้ครับเพลงโกโกวานะครับ <coughs> มา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคินิซึมิดา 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 มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคินิซึมิดา
เย้ สวัสดีครับพี่ป๊อช โอ้ยสองพันหกโอ้ my god เยอะมากทำไมมันเยอะขนาดนี้ สวัสดีตั้งต้น สวัสดีบูม บูมบูมระอ้าวบูมบูมได้ครับผมขอตั้งสายก่อนนะอีกห้านาทีผมจะไปแล้ว เดี๋ยวให้ปอช อ๋อผมขอ spoil เพลงใหม่นะเดี๋ยวยังไม่ได้เริ่มทำนะแต่ว่าแต่ว่าเริ่มแต่งละแบบ ครึ่งหนึ่งละโอเคนะผมขอมา แบบว่าดีมากจริงๆมา มันแบบว่าโอ้ my god amazing สุดๆนะครับ
ครั้งแรกที่พบกับเธอคนนี้ และในใจรู้สึกโชคดี ที่มีเธอ ในวันนี้เหมือนฝันไป รักแรกพบมันเป็นอย่างไร ในวันนี้ได้รู้ว่าเธอ เธอคนนี้ และวันนี้ก็รู้ ว่าเรา เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่งคนก็เท่านั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา เรื่องเธอ แต่ในใจมันยังคงมีแค่เธอ จะรอเธอตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่เคยเปลี่ยนไป จะรออยู่ตรงนี้ ตรงที่เดิมที่เราได้เจอ อยากจะรู้ เป็นได้แค่เพื่อนจริงๆไหม Oh baby จะรอเธอเหมือนเดิม
เย้ รอแล้วฮะ โอ้คนขอมาสิบคนเลยเหรอ เอ่อ เอาจริงก็คือแบตจะหมดแล้วล่ะ โอ้สองพันหกร้อยแปดสิบสี่คน แต่งเพลงเหมือนอกหัก เพลงนี้มันมี story เพลงนี้มันมี story จริงๆ ตอนนี้คนที่ ตอนนี้คนที่ เกี่ยวเพลงนี้กำลังดูอยู่นะครับ เพลงนี้มันมี story เนาะอ้ำ อ๋ออ้ำไม่อยู่แล้ว Can you sing for you For you มันคอร์ดอะไรอะ For you มันคอร์ดอะไรบ้างอะ For you ร้องไงนะ อืม For you ร้องไงนะ
รู้ว่าเธอเป็น คำว่า คิดคิดถึงกันมีบ้างไหมอยากจะรู้ว่าเป็นห่วงกับคำว่าคิดกับคำว่าคิดถึงกันคิดถึงกันมี กับคำกับคำว่าคิดกับคำว่าคิด บ้างกับคำว่าคิดถึงกันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright I'm alright กับคำว่าคิดถึงกันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright I'm alright
ร้องไม่เป็นละลืมละ <coughs> ลืมจริงๆด้วย อ๋อเพลงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ ขามันก็ยาวตัวก็โตดูช่างสูงใหญ่อยากจะโต อย่างไดโนเสาร์
ใช่ไหม หรือว่าของเชสเตอร์ เชสเตอร์ร้องไงอ่ะลืมละไม่ได้ สารภาพเลยนะไม่ได้ฟังเลยแต่ว่ารู้แค่ว่าเพื่อนทำดีมากรู้แค่นั้นแหละ นี่ว่าเพลงนี้กำลังมาแรง เพื่อนรอบแบบชอบร้องเพลงซ้ำๆนะจริงๆแล้ว แบบว่า
แค่ได้พบ แค่
เฮ้ยไม่ใช่ละ ธันวาเหรออีกแล้วเหรอ ร้องไงนะ เอ้ยใครจำเพลงท่อนแรกธันวาได้บ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ ธันวาร้องไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ธันวาร้องไง ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง ธันวาร้องไงก่อน <coughs> เฟิร์สลืมจริงๆอะเนี่ย แบบ เฟิร์สลืมจริงๆ เอ้ยไม่ใช่แล้ว อ๋อ
จะต้องเหงาอีกนานไหม อยากจะพบคนคนนั้นคนที่ทำให้ฉันได้รู้ว่ารักคืออะไร แต่แล้ววันหนึ่งเธอเดินเข้ามา คนที่ฉันเฝ้าตามหา มานาน จนถึงวันนี้ วันที่มีเธอ เป็นของขวัญในปีนี้ ที่สวยและงดงามเพราะเป็นเธอคนคนนี้ทำให้ธันวาปีนี้ดูสดใส อีกครั้ง
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยครับผมร้องไม่ถึงแล้ว Because of you เปลี่ยนเพลงดีกว่าเหมือนลืมเนื้อ ให้ตายเถอะเพลงตัวยังลืมเนื้อเลย <coughs> แป๊บหนึ่ง ของขวัญในปีนี้ใช่แล้ว ใช่แล้วถูกต้องเพราะว่า เรา จะมา ร้องเพลง เพลง เดี๋ยว ทุกคนก่อนไปก่อนจะร้องต่อเพลงสุดท้าย เฟิร์สจะทำเสื้อมาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตัวซึ่ง เอ่อ เฟิร์สไม่รู้ที่แบบแบบว่าทำน้อยเพราะว่ากลัวมันไม่หมดนะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงมันจะมีรอบต่อไปนะครับเป็นรอบ pre-order นะครับผมซึ่ง เฟิร์ส ผมจะถามว่าถ้าเกิด สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนในนี้ซื้อเสื้อผม ผมจะไลฟ์ทุกวันเลย ผมจะไลฟ์ทุกวันจะลงรูปทุกวัน แล้วผมก็จะไหว้พระทุกวันนะครับ นะ นิดหน่อยนะคนกันเอง โอเคนะ นะครับซึ่ง เอ่อ โอเค เพลงสุดท้ายผมจะไปแล้วเพราะว่าแบตเฟิร์สเหลือแปด มาสวัสดีครับพี่แฟรงค์พาลอตพาลอต พูดจริงเท่ากับ พูดไม่อะไรเนี่ย มา
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เผลอคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่นานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธออากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเรา ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาว มากมายเป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบน ถ้าอยากจะฟังก็ไปเปิดใน YouTube สี่แสนวิวนะครับขอบคุณครับผมเย้ โอเคครับเพลงสุดท้ายในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ อุ้ยปากชมพูเป็นกระจับมากเลยอะ
ฝากติดตาม เพลงเลยนะ พี่แพทครับถ้าพี่แพทดูอยู่นะครับเพลงใหม่พี่สุดยอดมากฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผม เอฟ ซี พี่นะครับ Love you so much very much very good มีด้วย อ่าเพลงสุดท้ายแล้วนะ มาผมจริงจังละสุดท้ายแบบท้ายสุดแล้วก็ เฟิร์สจะไปแล้วนะครับ
เธอ เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา ปล่อยหัวใจช้าช้าล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอทั้งนั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยออกผ่านใจ ให้เธอ รู้ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออย่างนี้ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน
โอเคพอละ สวัสดี สองพันแปดร้อยสี่ คนครับซึ่ง เฟิร์สอยากจะบอกว่า ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับจริงๆวันนี้ก็เห็น เห็นในแบบว่าก็ไปส่อง Twitter มาแหละก็ไปดูมาว่าเออเขาบอกว่าให้ไลฟ์หน่อยได้ไหมผมก็ ไม่ได้ไลฟ์นานไงก็เลยแบบ เออก็เลยมาไลฟ์หน่อยก็ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะ ก็เลยมาไลฟ์ อ่ะก็ฝากทุกคนติดตาม ผลงานนะครับเสื้อ แล้วก็เพลงแล้วก็ เร็วๆนี้ ผมเชื่อมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลย อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามอยู่นะครับ สองพันแปดร้อยสิบสาม คนนะครับถ้าเกิด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนตอนนี้ซื้อเสื้อผม ผมจะ เปิดค่าย First Entertainment โอ้ยไม่จริงไม่จริงหรอเล่นผมจะเอ่อผมจะ จะทำอะไรก็ได้นะครับ นะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ นะ คนกันเองนะ สวัสดีก่อน ผมจะรวยถูกต้อง <laughs> ถ้าเกิด สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คนนี้ ซื้อเสื้อเฟิร์นนะครับ ผมจะรวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมจะเอาเงินครึ่งหนึ่งเนี่ย เก็บไว้ที่ผม แล้วก็ นะครับ <coughs> ตามนั้น โอเค ก็ผมจะเอาเงิน เอ่อ ครึ่งหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้รวยชิเม้งเมงโป้งชิเมเมงโป้งจะทำเสื้อขายอ๋อเยสไซกอน เอาสินะครับ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปด เอ้ย สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน แบตผมเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันกระตุกแล้ว และเครื่องมันก็ร้อนด้วย ทุกคนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ในไม่ช้า ผมบอกเลย น่าจะประมาณไม่เกินเดือนหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็สวยถูกใจทุกคนแน่นอนครับ ถ้าทุกคนซื้อ ผมก็จะรวยครับ นะครับ สองพันว่าขึ้นจะมาให้ดีครับ เพื่อนไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่หมดหมดแน่ ครับ สวัสดีครับพี่โฟน ก็ตามนั้นนะครับ เอ่อ ไว้เจอกันใหม่ครับ แล้วจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ค่อยมาไลฟ์เท่าไหร่ พี่ปอ พี่ปอไม่ต้องซื้อ พี่ปอผมให้ฟรีเลย พี่ปอจะซื้อทำไม คนกันเอง spoil ราคาหน่อยครับ ยัง spoil ไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องรอก่อนนะครับ แต่ว่า โอเค เอาอย่างนี้ สองพันแปดร้อยยี่สิบ คน ผมจะทำ สี่ร้อย ตัว โอเคนะ สี่ร้อย ตัว สี่ร้อย ตัว นะครับ สี่ร้อย ตัว ตามนั้นฝากด้วยนะครับ ถ้าไม่หมดผม ผมก็จะไม่รวย นะครับ ถ้าไม่หมดมันก็จะไม่รวยอ่ะดิ ใช่ เดี๋ยวจะไปละ ก็คิดถึงทุกคนนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน เฟิร์ส สี่ร้อยก็ ทุกคนมาช่วย มาช่วยลงทุนกับผมไหม เอาไหม มาช่วยลงทุนไหมตายละ สี่พัน ถ้ามันไม่หมดนี่ อันนี้ผมก็ตายเลยนะครับ พันหนึ่งก็ไม่พอลูก รอกดแล้วครับ เอางี้ผมเพิ่มจะสี่ร้อย แล้วก็รอต่อไปเป็น pre-order นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมัน ไปด้วยไปได้ด้วยดี ถ้าเกิดมัน มันธุรกิจผมไปได้ด้วยดี ผมก็จะ มีความฝันที่จะไปออกอายุน้อยร้อยล้าน <laughs> เราก็เปิดร้าน ซี โอ ทู ที่สยาม แล้วก็ไปเปิดที่หมาเก๊าเหมือนไอดอลของผมนะครับ โทรศัพท์แกสิ้นยังใกล้นะครับ ซึ่งผมจะไปแล้วจริงๆนะครับ ยี่สิบแปด ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำมันอย่างหนักนะครับ ตั้งใจทำกับเพื่อน นะครับผม ก็ ฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ Good night นะครับผม เดี๋ยวเฟิร์สจะไป อาบน้ำนะครับ โทรศัพท์เธอไปหรือยังยังครับ คือแบบไม่ได้ไลฟ์นานมาก แบบสุดๆ ก็เลย เห็นทุกคนว่าอยากให้มาไลฟ์เฟิร์สก็เลยมาไลฟ์ดูนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงรายการไลฟ์แบบ เออทุกวันเลยเฟิร์สก็แบบ โอเคมาไลฟ์บ้างก็ได้ เห็นคนขอมาเยอะนะครับ แล้วก็ มีคนในในพวก เอ่อใน ดี เอ็ม ใช่ไหม มันก็จะขึ้นมา เฟิร์สก็กดอ่านนะ แต่ว่าเฟิร์สไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าเฟิร์สไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบใครอยู่แล้วนะ ก็ใครที่สอบก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ทุกๆคนเลยที่ทักมานะเฟิร์สก็จะอวยพรนี้แล้วกันครับ ตั้งใจสอบขอให้สอบผ่านนะครับ แล้วก็สำหรับวันเกิดใครก็ Happy Birthday นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ขอให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับผม ส่วนใครที่มีคนทักมาบอกว่าหนูติดโควิดขอกำลังใจหน่อยก็คนที่ติดโควิดนะครับ มันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ รักษาตัวให้ดีแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคน ได้ครับฝันดีครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามเสื้อด้วยครับไม่ฝากติดตามเสื้อด้วยครับ